สิ้นหลอดก็ได้การ มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่สาบอกกับไผ คนว่า คนมาอีหลีตัวนี้ ผู้ใดวะ
ว้ายคนมาอีหลีตัวนี้ ผู้ใดวะ
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย คนกำลังกินแซ่บๆ
เอาละบาดนี้ โอ้ยปลาย่างตำแจ่วมามามา โอ้ยปิ้งปลา โอ้ยปลาย่างตำแจ่วมามามา
โอ้ยปลาย่างตำแจ่วมามามา
ก็บ่ได้ไปไสแล้วมาหาเลาะขายของนำหมู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสแล้วมาหา
ก็บ่ได้ไปไสแล้ว
ตะกี้มันขายของ ขายของอะเนาะ ก็มาหาค้าหาขายนำหมู่นี่ล่ะเนาะ
ก็บ่ได้ไปไสแล้ว มาหาค้าหาขายนำหมู่นี่ล่ะ
ก็เครื่องใช้เครื่องสอยยามลงไฮ่ลงนานี่ล่ะบักจกเสียมมีแล้วบ่ แนวใช้แนวสอย นำไฮ่นำนานี่ล่ะ
ก็แนวใช้แนวสอยนำไฮ่นำนานี่ล่ะ บักจกเสียมคาดมีละบ่
ถามขายของเสยติ เออมาผู้เดียวนี่ล่ะเอา เออมาผู้เดียว
เออมาผู้เดียว
ว้ายเฮ็ดจั่งใดแล้วมาหาอยากหากินเนาะ เฮ็ดจั่งใดแล้วมาหาอยากหากินเนาะ
ว้ายเฮ็ดจั่งใดแล้วมาหาอยากหากินเนาะ
หมู่เจ้ามานอนไถนาบ่บ่ไปเฮ็ดอีหยังบ่
หมู่เจ้ามาหาการบ่ หมู่เจ้ามาหาการบ่หรือมาเฮ็ดอีหยัง
ถามแต่ละตูดเนาะ เอาหมู่เจ้าอยู่บ้านนี่บ่ เอาหมู่เจ้าอยู่บ้านนี่บ่
เอา หมู่เจ้าอยู่บ้านนี่บ่
ว่าก็สิมีแต่ของนั่นแหล้ว แนวคนมาหาขายของเนาะ อยากได้อีหยังล่ะ ว่าสิมีแต่ของนั่นแหละ แนวคนมาหาขายของเนาะ
ว้าย ก็สิมีแต่ของนั่นแหล้ว แนวคนมาหาขายของเนาะ แล้วอยากได้อีหยังล่ะ
ละ ว้าย มันแม่นบ่ ว้าย มันแม่นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว ว้าย มันแม่นบ่
ว้าย มันแม่นบ่ ง่ายๆ จังซี่เลยบ่
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้สิมาปล้นซั่นบ่ ว่าอยู่ดีๆ สิมาปล้นว่าซั่นเถาะ
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้สิมาปล้นว่าซั่นเถาะ
สิเฮ็ดจั่งใดแล้วซั่น ปล้นก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้วซั่น แล้วโตก็มาผู้เดียวเนาะ ปล้นก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้วซั่น แล้วโตก็มาผู้เดียวเนาะ
ปล้นก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว แนวโตก็มาผู้เดียวเนาะ
ว่าคันว่าเพิ่นมีเงินนั่น บ่ได้มาไกลปานนี้แล้วพ่อเอ้ย คันว่าเพิ่นมีเงินนั่น บ่ได้มาทุกข์มายาก มาไกลปานนี้แล้วพ่อเอ้ย
ห้วย คันเว้าพื้นมีเงินนั่น บ่ได้มาทุกข์มายากมาไกลปานนี้แล้วพ่อเอ้ย
ทุกข์ยากเด้จั่งได้มาร่อนเร่พเนจร ทุกข์ยากเลย
ก็ย้อนทุกข์ยากหั่นละ จั่งได้มาร่อนเร่พเนจรนี่ก็ได้
เอา
ก็ย้อนทุกข์ยากนั่นละ จั่งได้ ก็ย้อนทุกข์ยากนั่นละ จั่งได้มาร่อน
นั่นล่ะ ก็ย้อนทุกข์ยากนั่นละ จั่งได้มาฮอดพี้
ก็ย้อนทุกข์ยากนั่นละ จั่งได้มาฮอดพี้
โอ้ สิยืมจักมื้อล่ะ มีผู้ค้ำมานำอยู่บ่ <laughs> สิยืมจักมื้อล่ะ มีผู้ค้ำมานำอยู่บ่
สิยืมจักมื้อล่ะ มีผู้ค้ำมานำอยู่บ่
<laughs> ขอยืมเงิน แม่นบ่น้อ
ยืมเงินว่านี่แหม
เห็นอยู่บ่ แม่นบ่น้อบาดนี้บักหล่าเอ้ย แม่นอยู่บ่นะ แม่นอยู่บ่ บาดนี้บักหล่าเอ้ย
แม่นอยู่บ่บาดนี้บักหล่าเอ้ย มายืมเงินกันอยู่กลางท่งกลางท่ายามกลางค่ำกลางคืนนี่หวา
มีหยังซอกหาเงินบ่ มีหยังซอกหาเงินบ่หำ
แม่นหยังซอกหาเงินบ่หำ ว้าย ไปซอก
ว้าย เงินก็อยู่พี้แล้ว แค่แถวอยู่พี้แล้ว ว้าย เงินก็อยู่พี้แล้ว แค่แถวอยู่พี้แล้วเนาะ
ว้าย เงินก็อยู่พี้แล้ว เคียนแอวอยู่พี้ละเนาะ
ให้หัวหน้ามึงมาเอาบักหล่า เออ มึงบ่ต้องขึ้นมาดอก
ให้ลูกพี่มึงมาเอาบักหล่า
มึงบ่ต้องขึ้นมาดอก
ให้ลูกพี่มึงมาเอาบักหล่า มึงบ่ต้องขึ้นมาดอก
พูดให้หัวหน้ามึงมาเอา มาเอาแม่หำย่างลงมา พูดให้หัวหน้ามึงมาพูดให้หัวหน้ามึงมาเอา มาเอาแม่หำ
พูนให้หัวหน้ามึงมาเอา มาเอาแม่หำ
ย่างลงมา
ย่างลงมา
เอาตัวอยากได้เงินบ่แม่นบ่พี่ยี่ห้อผ่านเมาพี่ลงมาเอาเลยแม่เนาะ เอาตัวอยากได้เงินบ่แม่นบ่พี่อยู่ในห่อผ้านำเฮาพี่
เอาตัวอยากได้เงินบ่แม่นบ่ พี่อยู่ในห่อผ้านำเฮาพี่
ลงมาเอาได้แม่เนาะ
ลงมาเอาละแม่เนาะ
บ้านนาเพียงกับพี่ลงมาเอาเลยแม่เนาะ โอ้ยเนาะบ้านนาเพียงกับพี่โจรอยู่ตัวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะบ้านนาเพียงกับมีโจรอยู่ตัวนี้ว่าไป
โอ้ยเนาะ บ้านนาเพียงก็มีโจรอยู่ตัวนี่ <laughs> เออ
ตามธรรมดาคันสิมาปล้น มันก็ต้องเข้าทางหลังพุ่นสองคน พระสอน ตามธรรมดาคันจะมาปล้นมันต้องเข้าทางหลังพุ่น เข้าหลังเถียงพุ่นสองคนสั่นตัว
ตามธรรมดาคันสิมาปล้นน่ะ มันก็ต้องเข้าทางหลังเถียงผุ่นสองคนสั่นตัว
สอนเขาเสย แสดงว่าหมู่ตัวมาสี่คนแม่นบ่นี่ <laughs> แสดงว่าหมู่เจ้ามาสี่คนแม่นบ่นี่
แสดงว่าหมู่เจ้ามาสี่คนแม่นบ่นี่ <laughs>
เอา บอกให้ย่างลงมาเอา คือบ่มา ลงมาเถียงพี้ก็จังว่าหวด เอา บอกให้ย่างลงมาเอา คือบ่มา ลงมาเอาอยู่เถียงพี้ก็จังว่าหวย
เอา บอกให้ลง เอา บอกให้ย่างลงมาเอาคือบ่มา ลงมาเอาอยู่เถียงพี้ก็ยังว่า
ลงมาเถียงพี้ก็จังว่าห่วย คันกูมีปืน สูตายเบิดเด้นี่ ปล้นก็ปล้นบ่เป็นเว้ย คันกูมีปืนสูตายเบิดเด้นี่ ปล้นก็ปล้นบ่เป็นเว้ย
คันกูมีปืนสูตายเบิดเด้นี่ ปล้นก็ปล้นบ่เป็นเว้ย
บอกมันลงมาเอา หัวหน้ามึงคือซั่วแท้บักหล้า บอกมันลงมาเอาแม่เงินน่ะ มันย้านกูเด้หั่น หัวหน้ามึงคือซั่วแท้บักหล้า เดี๋ยวๆ เอา
หัวหน้ามึงคือซั่วแท้บักหล้า
มันย้านกูเด้
บอกมันมาเอาแม่เงินน่ะ มันย้านกูเด้หั่น
มันย้านกูเด้หั่น ยิงหาเลยก็นะ นี่ นี่ ไผยิงไผ
นี่ ไผยิงไผ
แล่นแล้ว แล่นแล้ว พ่อใหญ่ฮีโน่แล่นแล้ว แล่นแล้ว แล่นแล้ว พ่อใหญ่ฮีโน่แล่นแล้ว
แล่นแล้ว แล่นแล้ว พ่อใหญ่ฮีโน่แล่นแล้ว
มันมีปืนสองคนนี่แม่นบ่ เออ มีสองคนเท่านี้ละ ถือปืนแก๊ปคนละบักนึงอะ หัวหน้า เออ มีปืนสองคน มีปืนสองคน
เออ มีปืนสองคน มีปืนสองคน
ถือปืนแก๊ปคนละบักนึงนี่
ถือปืนแก๊ปข่อยแล้วบักนึงนี่
นอนเหม็นอยู่นี่ละ นอนเหม็นอยู่นี่ละ บ่ทันตาย บ่ทันตาย ฮะ นอนเหม็นอยู่นี่ละ นอนเหม็นอยู่นี่ละ บ่ทันตาย บ่ทันตาย นอนเหม็นอยู่นี่ละ นอนเหม็นอยู่นี่ละ บ่ทันตาย บ่ทันตาย
นอนเมบอยู่นี่ละ นอนเมบอยู่นี่ละ บ่ทันตาย บ่ทันตาย
เอ๊ะ นั่นอยู่ข้างทางนั่น อยู่ข้างทางนั่น นั่นอยู่หนทางนั่น นั่นอยู่หนทางนั่น นั่นอยู่ข้างทาง อยู่ข้างทาง เทิงหนทางพุ้น
แม่น แม่น อยู่ข้างทาง อยู่ข้างทาง พุ้น พุ้น เทิงหนทางพุ้น
ถ้ามึงสิมาฆ่าเขา สิมาปล้น ข้างทางนั่น อยู่ข้างทางนั่น นั่นอยู่หนทางนั่น ถ้ามึงสิมาฆ่าเขา สิมาปล้นเขา มึงคือเว้าดีแท้ มึงฮ้องหยัง ไอ้เบิ่ง ไอ้ นั่นอยู่ข้างทางนั่น อยู่ข้างทางนั่น นั่นอยู่หนทางนั่น ถ้ามึงสิมาฆ่าเขา สิมาปล้นเขา มึงคือเว้าดีแท้ มึงฮ้องหยัง
โหดซะเหลือเกินบทนี้
สายกวนเขาเลย
<laughs> โหดมาก
ๆ สอนมวย สอนมวยเขาบอก
สอนโจรปล้น